ละแม่นว่าคุณนายฟังเจ้าฟังบุบพังดอกทม คันผมเว้ากะอย่าสิหาว่าจ่ม เว้าเสียดเว้าสีขึ้นมาบนเวที บ่แม่นผมด่า เป็นหมอลำสรรหาแนวมาว่า เป็นขั้นเป็นตอนตามแบบหมอลำก่อนมีมาแต่เก่า สิขึ้นโคกลงเหล่า มีวาดมีทรง สิชมไพรชมดงไปเนิ่งหรือยาว อันดับแรกก่อนสิประกาศข่าว บอกชื่อบอกเสียงต้องเชิญออกมาเคียงอาจารย์พ่อแม่ ก่อนสิย้ายสิแผ่ไปหน้ามาหลัง ให้เว้านำคนฟังศรัทธาสาก่อน อย่าฟ้าวเต้นฟ้าวฮ้อนออกท่าลีลา เหตุนี้เพิ่นจ้างมางานหยังต้องทราบ 10 นิ้วกราบหลวงปู่หลวงตาทั้งพ่อแม่ได้มานั่งชมนั่งเบิ่ง เพราะเฮาเองได้อาศัยไพเพิ่งข้าวน้ำซ้ำปลา ต้องขอบคุณศรัทธาปูปลาเต็มที่ อย่าให้มันมิดมีขาด บ่มีคุณสมกับเพิ่นกาลุนไปจ้างมาโอ ส่วนลวดลายอย่าทันให้ฟ้าวโพตั้งแต่หัวเว็น จั่งคือคนลำเป็นคอยหยิบคอยหยอด บุญผลาสิฮอดปัน ส่วนแนวใดเว้าให้มันเข้าใจบ่ผิดบ่ฮี บุญนั้นมีหน้าที่คือราชการ บุญเขากะทำงานจักโมงต้องทราบ บุญกับบาปไผเก่งกว่าไผ มันเป็นน้ำหรือไฟ มันเย็นหรืออุ่น กินมันคือตุ่น กินกล้วยคือเจีย มันมีผัวมีเมียคือกับคนบ่ ผู้ใดเป็นคนหล่อคนปั้นคนหลอม คันว่าได้ไปซ้อมได้เรียนได้อ่าน